กราบสวัสดีค่ะพ่อพี่น้อง อืม สวัสดีค่ะมื่อนี้กับพอกันคือเก่าค่ะสันนิสาวบนจ้ะพี่น้องวันนี้ตอนบ่ายสามพี่น้องเด้อ วันนี้มากับสายฝนเด้อค่ะพี่น้องสายฝนให้เบิ้งฝนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ฝนกำลังตกเลยพี่น้องเด้อวันนี้มื่อนี้ถ่ายเป็นคลิปให้พ่อพี่น้องเบิ้ง ฝนกำลังตกฟ้าก็ห้องอยู่พี่น้อง ตกพอซุ่มพอเย็นเนี่ยดอกถึงจะบ่แห้งแต่ว่าตกสีมากก็ดีกันพี่น้องมันสิจะได้เก็บเห็ดบ้านเนี่ย จะได้เข้าป่าหาเห็ดแล้วนะคะ กะสิเดี๋ยวไปตะคลิปกะสิมีคลิปไปตลาดแน่ขายของตลาดแน่ ขันเห็ดเกิดได้พี่น้องเด้อเห็ดอันฟางนี่สายมันกะสิได้เก็บอีกสักสองมือพอละได้สิได้เก็บเห็ด เห็ดฟางก็เกิดบ่เสมอกันพี่น้องเอ้ยค่อยๆทยอยเกิดก็แต่ดีจะว่าแต่มันเกิด อืม ฝนกะจักเป็นตกจังได้ฝนก็ได้ ฝนก็ตกบ่เสมอกันดอกพี่น้องฝนก็ได้ว่ามันวันเฮ็ดเฟื่อง ฝนตกซุ่มเย็นซุ่มเย็นกับพี่น้องมันเนี่ย กุ้งใหม่ก็เริ่มเขียวแล้วพุ่นนะ ต้นไม้ก็เริ่มเขียวเริ่มหยังล่ะ ดีอยู่ฟ้าบ่แตกมันเนี่ย เหมือนฟ้าแตกได้เหมือนโอ้ย ตกก็ว่าแห้งแล้วพี่น้องฝนก็ได้ แต่ว่าก็ คลายร้อนได้อยู่ คลายร้อนได้อยู่ มาฝนตกมาอีกมา ต้องการตกอีกฝนนั่น ไหลมาพี่ไหลมาพี่ เอาเศร้าเดี๋ยวพี่น้องฝนเศร้า